สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับช่องอาจารย์สุกัญญาพาสุขนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้พาท่านผู้ฟังมาสู่ระเบียงบุญ ในหัวข้อเพียงแค่เหตุเพราะเศษกรรม หัวข้อธรรมโดยพระธรรมกิตติวงศ์ การที่เราได้ชดใช้กรรมแล้ว แต่ก็ยังมีเศษกรรมหลงเหลืออยู่นั้น ถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดา เพราะผลบาปถึงตายไปตกนรกแล้ว เศษกรรมก็มี บุญแม้จะได้ดิบได้ดี แล้วเกิดมามันมีเศษความดีติดตามมา อันนี้เป็นเรื่องธรรมดา ที่ว่าธรรมดา เพราะถ้าหากยังไม่หมดกรรม ไม่ว่าจะเป็นกรรมดี กรรมไม่ดี มีเศษทั้งนั้น เหมือนกับเรากินอาหารไปแล้ว ทำไมมันย่อยไม่หมด ทำไมต้องเหลือเศษด้วย ทำไมจะต้องมี ไม่งั้นก็จะต้องมีห้องน้ำ ห้องส้วม ห้องสุขา เอาไว้ใส่เศษทำไม ทำไมร่างกายมันไม่กำจัดซะให้หมด ให้มันเป็นประโยชน์เสียให้หมด มันก็เหมือนกัน นั่นคือมันมีเศษเป็นธรรมดา เศษบาปมี เศษบุญมี เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องน่าคิดทีเดียว เพราะว่าเศษบาปเศษบุญมันเป็นตัวขัดขวางได้เหมือนกัน ในกรณีที่เป็นเศษบาป เช่น ถึงแม้จะตกนรกหมกไหม้แล้ว แต่เกิดมาก็ยังทำให้พิการ ทำให้ปัญญาอ่อน ทำให้รูปร่างหน้าตาไม่ดี มีโรคภัยไข้เจ็บ แล้วแต่ว่าจะมีเศษกรรมอะไร เพราะฉะนั้นในศาสนาพุทธเราจึงบอกว่า อย่าทำกรรมที่เป็นความชั่วเสียเลยดีกว่า เมื่อไม่ทำแล้ว นอกจากจะไม่ต้องไปรับผลของมัน ก็ไม่ต้องมารับเศษด้วย ฝูงชนกำเนิดคล้ายคลึงกัน ไยย่อมเพศผิวพรรณแผกบ้าง ความรู้อาจเรียนทันกันหมด ยกแต่ชั่วดีกระด้างอ่อนแก้ลือไหว